ร้านสีสมุทรสุกี้เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เริ่มมาจากแม่ค้าขายปลาหันมาสร้างธุรกิจแบบครอบครัวเด้อชื่อสีสมุทรจุ่มจิ้มนะคะ ตอนแรกร้านมีเล็กๆเท่านี้เองนะคะ นี่มันปลาอะไรวะเนี่ย สงสัยอาม่าคนนี้เป็นเจ้าของร้านวะเนี่ยอาม่าอาม่าสีสมุทร What's your name โหคือที่เนี่ยเขามีปลาเยอะมากนะคะ คือจุ่มปลาก็คือเหมือนแบบเป็นสุกี้นะ ตอนหลังเนี่ยก็มีเป็นจิ้นดาหรือว่าหมูกระทะ นี่มีปลากระโฮปลาบึก ปลาเนื้ออ่อน ปลาแบบเยอะมากเลย นี่หน้าตาเหมือนปลาช่อนอเมซอนตรงนี้เลยโซนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณของสุกี้ค่ะ หรือจุ่มปลานะคะ จุ่มเรียกว่าจุ่ม
วันนี้ผมมาแนะนำร้านซินดาดหมูกระทะที่เวียงจันทน์นะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านสีสมุทรนะครับ เป็นร้านขึ้นชื่อแล้วก็ร้านเก่าแก่ที่เวียงจันทน์เลยนะครับ ที่ร้านสีสมุทรเนี่ยถ้าใครทานสุกี้เนี่ยก็ต้องทานชั้นล่างนะ แต่ถ้าจะทานซินดาดหมูกระทะปิ้งย่างแบบมีควันเตาถ่าน เราต้องขึ้นมาชั้นห้านะครับ ร้านเนี่ยผมมาทานหลายครั้งมากแล้ว วันนี้เลยขอมารีวิวกันหน่อยว่ามันอร่อยจริงๆนะครับ ที่ร้านซินดาดสีสมุทรเนี่ยเขาก็จะขายเป็นเป็นชุดๆเนี่ยนะครับ ก็มีอ่าที่ผมชอบก็คือจะเป็นชุดหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็ในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีผักจานโตๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเครื่องเคียงจานนี้ เครื่องเคียงเนี่ยก็จะมีขนมจีน แล้วก็อ่ามันฝรั่งทอดนะครับ แล้วก็จะมีผักพริกนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนผักผักสดเนี่ยที่ผมชอบก็คืออันนี้ฮะ ใบนี้อร่อยมากที่ประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยมี มีแต่ที่ลาวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผักขมลาวนะครับ น้ำจิ้มซินดาที่ประเทศลาวเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะครับเพราะน้ำจิ้มที่นี่เนี่ยเขาจะเหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะบ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมมะนาวนะครับทำให้มันเพิ่มรสชาติมีความแตกต่าง ผมชอบน้ำจิ้มที่นี่เพราะว่ามันอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แซ่บ แซ่บจริงๆครับ ขอบอกว่าแซ่บจริงๆ เป็นน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ ใส่พริกขี้หนูกระเทียมมะนาว หาที่ไทยไม่มีครับสูตรนี้ มาลาวทีไรอ่ะผมต้องไม่พลาดซินดานะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยเป็นร้านประจำของผมเลย
อันนี้คือเมนูซิ่นดาดร้านสีสมุทรนะคะ สีสมุทรจุ่มจิ้มนะคะ เขาก็เขียนว่าเมนูซิ่นดาดราคาสุดประหยัดสำหรับมาเป็นกลุ่ม เนี่ยก็จะมีเป็นเซตๆเลยนะคะ แต่ละเซตหนึ่งถึงเซตสิบสี่ก็จะราคาตั้งแต่แสนกีบเป็นต้นไปนะคะ ก็มีนม เนื้อหมูสามชั้นพร้อมผัก มีเสือ มีรวมวัว มีเนื้อลายนะคะ มีกุ้งปลาหมึก รวมวัวพร้อมผักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มิกกันได้ตับสามชั้น สันคอ ลิ้นวัว ลิ้นหมู อ้าว มาแล้วนี่ไง โอ้โห ในหนึ่งเซตเขาก็จะมาแบบนี้เลยของพี่ก้าวเขาก็จะเป็นเซตแบบมีสามอย่างนี่เขาก็เลือกเฉพาะที่เขากินนะ อันนี้ก็ของเมี่ยวเมี่ยวก็เลือกเป็นเนื้อหมูไม่ติดมันนะคะ กับเสือสันคอเราชอบกินสันคอนะก็ที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบที่ยังไม่ปิ้งนะคะ อย่างนี้เราก็สั่งมาเป็นเอ่อจิ้นสดนะคะ หรือว่าเนื้อสดหรือว่าถ้าปิ้งมาแล้วก็มีนะคะ ก็จะสั่งเป็นตรงนี้เลยนี่เขาก็จะเรียกดาด เขาก็จะเรียกว่าดาด ดาดปลาเนื้ออ่อน ดาดปลาเนื้ออ่อน เป็นจานเป็นสูตรปลาบึก ดาดปลาบึก ดาดหมู ก็คือปิ้งมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
เมนูแรกถาดด้านบนจะเป็นหมูสามชั้นนะครับ ส่วนลงมาคอนโดที่สองก็จะเป็นลิ้นวัวนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเนื้อนุ่มหมักนะครับ ส่วนถาดนี้เนี่ยก็จะเป็นสันคอหมู แล้วก็เนื้อแบบไม่ติดมันนะครับ
โอ้ มันดังชาชาเลย หมูกระทะ rooftop นะคะ หมูกระทะ rooftop เวียงจันทน์ ซิ่นดาดสีสมุทรจุ่มจิ้มโอ้ยร้อน
แค่ย่างได้กลิ่นมันก็หอมแล้วอ่ะ ขอบอกเลยนะ ไม่ได้รับค่าสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าร้านเนี้ยเขาอร่อยจริงๆ เราถึงพูดความจริงไง อืม นี่เลยครับ มันต้องจุ่มน้ำจิ้มฉ่ำๆอย่างนี้
อื
ม รสชาติที่รอคอยมา สาม ปี อืม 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 ฟินมาก น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ แล้วก็ ยิ่งทานกับหมูสามชั้นนี่ ของโปรดเลยครับ ดูนะ ดูนะ อืม นี่ เป็นกล้อง เป็นกล้อง นี่ อืม ไม่อ้วนทนไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความอร่อย
ชุดของเมี่ยวเนี่ยนะคะ จะมีเนื้ออยู่สองจานนะคะ จะราคาแสนหนึ่ง ส่วนของพี่ก้าวเนี่ยแสนห้าเขามีเนื้ออยู่สามจาน เหลืออันนั้นยังไม่ได้นะ ก็แล้วก็ในหนึ่งชุดเนี่ยก็จะมีผักด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงก็ของพี่ก้าวอันนู้นค่ะ ของเมียวยังไม่ได้เลย
นี่เครื่องเคียง
พี่ก้าวซึ่งพี่ก้าวกินมันฝรั่งทอดไปหมดแล้วนะคะ จริงๆต้องมีมันฝรั่งทอดด้วยนะคะ มันฝรั่งของเขาเนี่ยนะคะ มันแบบมันไม่เหมือนแบบเลนะมันจะหนาๆหน่อย ทอดเองนะคะ อร่อยมากเลย แล้วก็เวลาทานนะเขาก็ทานแบบเหมือนทานเป็นคำๆนะ แต่จะลองดูนะว่ามันเป็นแบบนี้เมื่อกี้แอบถามเขามา คือมันจะมีผักใช่ไหม แล้วเมี่ยวก็เอาหมูจิ้มน้ำจิ้มนะ มันฝรั่งหน่อยนึง อันนี้ก็ขนมจีนหน่อยนึงนะ มะเขือทอด แล้วก็พริก พริก พริก อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะใส่ทุกอย่างเขาลงไปเลย มันดีมากอ่ะ มันเข้ากันมากเลย อร่อยมาก เป็นการกินหมูกระทะที่ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ หมูกระทะที่ลาว กินแบบนี้ทริปนี้ไปมาสองร้านแล้วนะคะ ร้านที่แล้วก็กินแบบนี้เหมือนกัน คนลาวกินกันแบบนี้อร่อยมาก มื้อนี้นะคะ กินตามประสาคนรวยนะคะ สามแสนโนโน แค่สามแสนเท่านั้นค่ะ สามแสนกีบนะ